อ่าครับวันนี้เราจะมากินกินตาม
อร่อยมากเลย
ก๋วยเตี๋ยวยายผาดไหม
TikTok ชื่อร้านอะไรนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวยายผาด
อ๋อก๋วยเตี๋ยวยายผาดนะครับ มี
อยู่ตรงไหน
อ่า
ตรงไหนนะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงหัวโค้งเนาะ
นู่นครับหัวโค้ง
นี่หัวโค้งหัวโค้งปื๊ด
นู่นครับปื๊ดปื๊ด
ปื๊ดนี่หัวโค้งหัว
หน้าร้าน
อ่าระหว่างรอเราก็มาสำรวจหน้าร้าน
ครับมี
มีต้นอะไรบ้างมีต้นอะไร
ไม่รู้ครับ
ขนุนนะสิ
นี่ครับร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่าเราพาไปดูกันครับไปไปดูไปดู
ไปดูกัน
นี่ ดูนี่คุณยายกำลังทำอยู่เห็นไหมอ่ะอ้อมไปอ้อมไปนี่อ้อมไปเห็นไหม ปื๊ด ใส่ครับใส่ใส่ผักได้เลยครับอ่า นี่ นะ เห็นไหมนี่โอ้โหมีเหลืองของออกัสนี่มีเหลือง อืม
ครับตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับ
อ่าเราไปดูอาหารสิดูหน้าตาอาหารเราหน้าตาเป็นยังไง
ไปไปดูอาหาร ของเรากันนะครับ
ของเรา
อ่ะถ่ายกัน
ปึ๊บ
แป๊บนึงนะครับ
นี่โอ้โห
น่ากินมาก
สายเข้าทางเท้า
เห็นไหม
มากเลยอ่ะ
โอ้นี่สามจานอันนี้อ่ะอันไหนพิเศษ
ใช่น่ากินมาก
อันไหนพิเศษทำไมหน้าตามันเหมือนกัน
สงสัยคุณยายทำเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรเหมือนกันเหมือนกันเรากินได้หมดครับ
อืม
ปึ๊บเดี๋ยวเราไปตอนกินเลย เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยลูก
อร่อยมากเลยครับ
อืม ใช่
อืมอ่าทางนี้บ้างทางนี้บ้าง
มาม่าชอบอร่อย
เป็นไงบ้างทางนี้
อันนี้อร่อยมากค่ะกินไม่หยุดแล้วไม่หย่อนเลยอ่ะเนี่ย
โอ้โห
อืม
โอ้โหทางนี้ทางนี้ก็
เครื่องแน่น
กินได้นี่มันมีกากหมูกากหมูแบบ
เครื่องแน่น เครื่องแน่นเลย
กรอบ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 เต็มจาน
ใช่ใช่คุณยายทำเองด้วยนะคะอร่อยมากใช่
เออนี่นี่ นี่นี่โอ้โหนี่อร่อยมาก
อืม
อ่าไปเรากินกันต่อ
อืม ไม่กิน
อืม
หมามาแล้ว ไม่กินเลย
อืม
ไม่กินแคลเซียมก่อน
อืม อร่อยมากทุกคน
นุกก็เตะด้วย
นี่ ดูไม่เหลือแม้แต่ซาก
หนูขอน้ำมันลูกค่ะคืนราคืนไม่ลงไม่เป็นใหญ่เกิน
สุดยอด แต่นี่ สุดยอดแต่ว่า ดูของคนนี้ จะดึง เหลืออีกครึ่งหนึ่ง จะดึงนี่ครับ
เต็มที่เลย
หน้าตาของคนกินไม่หมด ใส่กลับไปกินมื้อเย็น
ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับช่วยเหลือตัวเองเออช่วยเหลือตัวเองลูก
ใส่กลับไปกินมื้อเย็น ใส่กลับไปกินมื้อเย็น กินไม่ได้กี่คำครับลูก
หนูกินได้กี่คำลูก
ประมาณ สิบคำ
โอ้โหสิบคำ
สิบคำ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการกินของเรานะครับ นี่ครับร้าน ตรงอยู่ตรงโค้งหัวเลขโค้งเลขสองครับ นี่ครับ
นี่หมายเลขสองเลยครับนี่หมายเลขสอง นี่
ร้าน
โทรมาได้ครับโทรมาได้
โทรมาได้ครับ
ปื๊ดปื๊ด
ศูนย์หกสองหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่แปด
ปื๊ด โอเค
โอเคครับ บ๊ายบายครับ